ไอ้หน้าหยี
แมวแบะแมวแบะแมวแบะฮ่า
หยาบคายมากเลยนะเมื่อ
แกจะเย็นแม่ คุยกันเฮียอะไรหนาวะ เสียงโคตรดัง เจ้าเจ้าเจ้านึกว่าตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้ไอ้เฮีย
I'm so sorry.
ซ่อหน้าไงงอก
อันนี้เรื่องหาเยอะมาก
แล้วมึงเป็นไร
โสดอยากกินหมูดิบ
ปัญญาอ่อน
แอบบอกรักเธอทุกวันได้ยินฉันบ้างไหมเธออยากจะรู้ที่ละมาได้ยินไหม
เป็นอะไร
ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบนั้นลอง